วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา
นางจุไรทิพย์ สืบเกษมศาสตร์ ครู กศน.ตำบล สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคูเมือง เกิดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2506 ภูมิลำเนา บ้านหนองขมาน ตำบลหนองขมาน อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ การศึกษา จบระดับประถมศึกษา ป.1 ถึง ป.7 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองขมาน ระดับมัธยมศึกษา ม.1 ถึง ม.3 โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ปวช ปวส จากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน เมื่อปี พ.ศ. 2533 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อปี พ.ศ. 2552 เริ่มปฏิบัติงาน กศน.อำเภอคูเมือง เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2544 ตำแหน่งครูสรช.และรับตำแหน่งครู กศน.ตำบล เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2554 รวมระยะเวลาการปฏิบัติงาน 21 ปี 11 เดือน
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ
คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร